เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มา โบโกตา โคลอมเบียนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้ดู ตอนนี้ เป็นช่วงที่ออกจากสนามบินนะครับ ก็จะเห็นว่าสนามบินก็ทันสมัยพอสมควรนะครับ กรุงโบโกตาถ้าจะว่าไป ผมว่าเป็นเมืองที่ถือว่า ทันสมัยพอสมควรนะครับ ผู้คนก็หลากหลายมากนะครับ อยู่ในสนามบิน ถือว่าเป็นระดับที่คึกคักทีเดียวที่แบบว่า ในช่วงโควิดเนี่ยนะครับ การเดินทางแน่นมากๆนะครับ บนเครื่องบินนี่ไม่มีที่นั่งแบบว่างนะฮะ หลังจากนั้นก็ออกมานะครับ คือผมนั่งอยู่บนรถที่ทางฝ่ายโคลอมเบียจัดให้นะครับ ก็ดีนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโคลอมเบียอำนวยความสะดวกให้อย่างดีเลยนะครับ ตั้งแต่ ลงมาจากเครื่องบินนะครับ พบ Immigration มาที่ห้อง VIP แล้วก็ จากสนามบินตรงนี้นะครับ แล้วก็ วิ่งเข้ามาในเมืองในโรงแรมนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดนะครับ ข้างทางก็เป็นแบบนี้นะครับ วิวทิวทัศน์เนี่ย จะเห็นว่าแตกต่างกับกรุงลิมา เปรู คือทุกครั้งเวลาไปที่ต่างๆ ก็จะเห็น character ว่าไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ลิมาก็เป็น character อีกแบบหนึ่ง ไปเอกวาดอร์ก็เป็น character อีกแบบหนึ่ง มาโคลอมเบียก็เป็น character อีกแบบหนึ่ง คนพูดภาษาสเปนเหมือนกันนะครับ แต่ จะบอกว่าลาตินอเมริกานี่เหมือนกันทั้งหมดก็จะไม่ใช่นะครับ จะเห็นว่า ช่วงที่ยังอยู่ในอาณาบริเวณไม่ไกลมากจากสนามบินนะครับ ก็จะเป็น วิถีแบบนี้นะครับ รถราก็ มีนะครับ เยอะทีเดียว ตามข้างทางก็มีต้นไม้ ดูนะครับก็มี พวกต้นปาล์ม ถนนสะอาดสะอ้านนะครับ
Se comió
ถนนสะอาดสะอ้าน ข้างทางก็มีรถเมล์นะครับ รถเมล์เยอะทีเดียวนะครับ ที่จะวิ่งเข้ามา วิ่งในเมืองนะครับ วิ่งไปในเมือง มองไปก็จะเห็นภูเขานะครับ โบโกตานี่ก็ มีเขา ล้อมรอบนะครับ ทำทิวทัศน์ได้สวยนะครับข้างทาง
Pues la verdad se me ha hecho
รถต่างๆก็ผมว่าก็คงคล้ายๆกับ ที่ ลิมาเปรูนะครับก็เป็นรถ พวกรถที่สูงๆหน่อยก็มีนะครับรถ SUV นอกจากนั้นก็จะเป็นรถที่จิ๋วๆก็มีนะครับเพราะว่า คือพอเข้ามาในย่านเมืองเก่าถนนก็จะเป็นถนน เล็กๆนะครับอย่างโรงแรมที่ผมอยู่เนี่ย วิ่งเข้ามาก็เป็นถนนเล็กๆดังนั้น พวกคันจิ๋วๆซิตี้คาร์นี่จะได้เปรียบนะครับ นี่พอวิ่งออกมาก็ทำความเร็ว ได้ดีพอสมควรนะครับ พวกอพาร์ตเมนต์พวก โรงแรม ข้างทางก็มีเต็มไปหมดนะครับ วันนี้ถือว่า ฟ้า โปร่งทีเดียวนะครับตอนเครื่องบินจะลงก็รู้สึกแบบมีเมฆมาก แต่พอลงมาแล้วนี่ โปร่งทีเดียวนะครับ มีแสงแดดนะ บางทีก็ถ่ายดูอพาร์ตเมนต์สวยๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาที่โบโกตานะครับมีคนไทยมาเที่ยว บ้างพอสมควรนะครับก่อนนู้นนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็มีคนไทยอยู่ มีคนไทยมาทำงานนะครับช่วง ปีที่แล้วก็กลับไปแต่หลังจากนั้นก็กลับมาทำงานอีกก็มีหลายคนทีเดียวนะครับ ส่วนคนโคลอมเบียเนี่ยนะครับก็ ชอบประเทศไทยนะไปประเทศไทยกันเยอะมาก คือพอเห็นตึกรามบ้านช่องเนี่ย ทำให้ผมนึกถึงตอนสมัยผมอยู่ ฮ่องกงนะครับเพราะผมอยู่ย่าน New Territory ซึ่งก็อยู่ห่างๆจาก ฮ่องกงตัวเกาะฮ่องกงนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือ ผมว่านะฮะ มีความละม้ายทีเดียวกับ พวก New Territory ของฮ่องกงกรุงโบโกตาเนี่ยนะครับคือเพราะว่าผม อยู่ฮ่องกงถึง4ปีนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับก็จะเห็นกราฟฟิตี้พวก ศิลปะ ข้างถนนเนี่ยนะครับ เยอะทีเดียว ที่ ลิมาไม่เยอะนะฮะแต่ว่าตรงนี้เยอะนะครับ นี่ก็เป็นช่วงที่กำลังวิ่งเข้ามาในเมือง ดูบ้านช่องนะครับ บ้านช่องของ คน นี่ก็คงเป็นยังเป็นเขตเรียกว่าเขต ที่ยังไม่ใช่ในเมืองมากนะฮะ ครับก็ให้ดูคร่าวๆก่อนเข้ามาในเมืองนะครับ